5 ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับโรคริดสีดวง 1. ริดสีดวงเป็นโรคที่น่ารังเกียจและสกปรก ความจริงก็คือริดสีดวงเป็นโรคทั่วไปที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ได้เกี่ยวกับความไม่สะอาดนะคะ 2. ริดสีดวงเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนัก ความจริงก็คือ การร่วมเพศไม่ใช่เป็นสาเหตุหลักของโรคริดสีดวงนะคะ 3. ริดสีดวงเกิดจากการขับถ่ายที่ไม่สะอาด ความจริงคือริดสีดวงเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น การท้องผูก หรือมีการออกแรงเบ่งเวลาถ่ายแรงริดสีดวงเป็นโรคติดต่อ ความจริงคือริดสีดวงไม่ได้เป็นโรคติดต่อระหว่างบุคคลนะคะ 5. ริดสีดวงรักษาไม่หายขาด ความจริงคือ หากรักษาอย่างถูกวิธี ทานยาตามคำแนะนำและปรับพฤติกรรมที่เหมาะสม สามารถหายขาดได้นะคะ การเข้าใจโรคที่ถูกต้องจะช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่เหมาะสมทำให้อาการดีขึ้นได้นะคะ